สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฤกษ์จุดธูปเก้าดอก ขอขมาเทวดาประจำตัว ขอพร ขอโชคลาภวาสนา วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียร ผู้เชี่ยวชาญวิชาโหราศาสตร์ไทย และโหราศาสตร์สากล ได้คำนวณฤกษ์เอาไว้สำหรับการจุดธูปเก้าดอก เพื่อขอขมาบรรพบุรุษ เทวดาประจำตัว และขอโชคลาภขอพรต่างๆ ฤกษ์จุดธูปเก้าดอก วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที ถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ของที่ต้องเตรียม ธูปเก้าดอก น้ำหนึ่งแก้ว ส้ม หรือผลไม้สี่ผล การทำพิธี จุดธูปเก้าดอก ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก วางน้ำ วางผลไม้บนโต๊ะ หรือกับพื้น กล่าวนะโมสามจบ และกล่าวคาถาขอขมากรรม ดังต่อไปนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่บรรพบุรุษ และเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้บรรพบุรุษทั้งหลาย และเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่บรรพบุรุษทั้งหลาย และเทวดาประจำตัวทั้งหลายได้ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีแต่ความสุข สวัสดี เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ สาธุ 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 จากนั้นให้ท่านอธิษฐานขอโชคลาภ หรือสิ่งที่ท่านปรารถนา แล้วจึงปักธูปเป็นอันเสร็จพิธี ในการปักธูปนั้นจะปักในกระถางหรือพื้นดินก็ได้ ส่วนของไหว้ที่ทำพิธีแล้ว สามารถลามาทานได้ค่ะ หรือว่าให้คนอื่นต่อไปได้